Okay. Yeah.
ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับที่มาเป็นกำลังใจนะครับ ช่วยดูช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แล้วก็ฝากเพจและ Facebook ของอาจารย์ด้วยนะครับผม แล้วก็อีกช่องหนึ่งครับพิรชัช เอฟ ซี ที พี Family นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมนะครับ มาพบกันอีกนะครับคลิปนี้นะครับจะมาพูดเรื่องการได้หลักฐานในคดีที่กำลังดังที่สุดนะครับ ที่มีการเลื่อนออกไปนะครับ ในการพิจารณาจากศาลนะครับ แล้วก็ เรื่องที่ว่าหลักฐานที่ได้ที่จะมาอ้างว่า คนคนหนึ่งเป็นคนกระทำ เพราะ พยานที่เป็นรูปธรรมอื่นๆที่เป็นวิทยาศาสตร์มันไม่มี ไม่มีภาพวงจรปิดไม่มีภาพเคลื่อนไหวไม่มีคนเห็น ว่าเขาเป็นคนอุ้มเป็นคนกระทำแต่กลับพยายามที่จะบอกว่าไปเจอเส้นขนอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อจะมัดตัวว่าเส้นขนนี้ไปอยู่ในรถ ของคนหนึ่ง นะครับคือนายชัยพลวิภา แล้วนำเรื่องนี้เข้าไปสู่ขบวนการอย่างเอิกเกริก แต่ปรากฏว่า หลักฐานที่ว่านี้ ได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ อันนี้สำคัญ คดีนี้ ประหลาดที่สุด คุณจะอ้างว่าได้หลักฐานนี้มาเพื่อมัดตัวนายชัยพลวิภา ไปเจอขนบนรถไปตรงกับขน ของเด็ก ลักษณะแบบนี้ ปัญหาคือ สังคมต้องเป็นพยานในเรื่องนี้แล้วแหละครับว่าการจะให้คนใดคนหนึ่งมีความผิด เรียกว่าลุกลนลุกลานที่จะหาเอกสารหาหลักฐานใดๆก็แล้วแต่ แล้วได้มาเนี่ยไม่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ยจะทำยังไง เช่น บุคคลนั่นคนนี่แล้วไม่มีหมายค้น แล้วสังคมจะให้เรื่องนี้ มันเกิดขึ้นในสังคมได้ไหม มันยอมรับไหมที่จะอ้างว่า ไปค้นอย่างนั้นอย่างนี้ เพื่อจะให้ได้อย่างนั้นอย่างนี้หรือเพื่อจะเจออะไรบ้าง แต่การค้นนั้นกลับไม่มีหมายค้นเขาจะอ้างยังไงที่ไม่มีหมายค้นมันรีบเหรอ และหมายค้นไม่มีแล้วเนี่ย การไปหาอะไรจุดหนึ่งจุดใดเช่นบนรถเนี่ย เวลาที่ไปหาเนี่ย นานขนาดไหน และ การไปได้มาในจุดที่คุณไปค้นหาแล้วคุณมีภาพ เริ่มต้น เพื่อการที่จะคิดไว้ล่วงหน้าว่าการได้มาหลักฐานนั้นมันจะทำให้เกิดความน่าเชื่อถือขนาดไหน เช่นต้องถ่ายรูป ชัดเจน หรืออย่างไร ต้องบอกอย่างนั้นอย่างนี้ต้องมีคนรับรองต้องมีคนเซ็นรับรองต้องมีคนมายืนยันที่น่าเชื่อถือ ว่าได้มาอย่างไรอันนี้ยังไม่พูดว่าได้มาโดยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับพอมาบอกว่าการได้มาด้วยหลักฐานการเข้าไปค้นแสดงตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ไปค้นไปค้นไปค้น กลับไม่มีหมายค้นเนี่ย เรื่องนี้ เมื่อไม่มีหมายค้นทำไมกล้าที่จะเอาเรื่องนี้ ไปดำเนินเรื่องเพื่อจะ ให้ผู้ใดผู้หนึ่ง เป็นผู้ต้องหาและให้ผู้ใดผู้หนึ่ง มีคดีร้ายแรงถึงกับสองแปดแปดเนี่ย ทำไมไม่นึกถึงเรื่องนี้ว่า ในที่สุดแล้วจะถูกซัก จะถูกซักว่าเมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายแล้ว มันยังจะใช้ได้ในกระบวนการยุติธรรมหรือไม่ อันนี้ประหลาดมากนะครับ ดังนั้นเท่าที่ทราบก็คือ เช่นไปค้นที่บ้านลุงพลไปค้นที่รถ โดยไม่มีหมายค้นจะอ้างอย่างหนึ่งอย่างใดว่าผู้ถูกค้นยินยอม คือ กฎหมายก็เป็นกฎหมายตรากฎหมายไว้อย่างไรต้องเคารพกฎหมาย คุณจะมาอ้างสุ่มสี่สุ่มห้าว่าชาวบ้านให้ความร่วมมือเขาอนุญาตให้ค้นแล้วไม่ได้ไม่ได้เมื่อเป็นเช่นนี้อยู่แล้วคุณทำไมจึง ไม่คิดว่า ทนายฝ่ายจำเลยเนี่ย เขาจะอ้างต่อสู้ด้วยข้อกฎหมายล่ะ แปลกไหม แปลกไหม ถ้าเป็นอย่างนี้ คิดว่าจะสามารถทำให้คดีนี้ ลงโทษคนที่คุณไปได้หลักฐานมาด้วยเหรอ เมื่อไม่ชอบด้วยกฎหมายจะมีอะไรที่ถูกกฎหมายต่อจากนั้นล่ะ นะครับดังนั้นเรื่องนี้ก็หมายความว่า หลักฐานที่จะไปอ้างอย่างนั้นอย่างนี้ไปค้นนั่นค้นนี่ปรากฏว่าไม่มีหมายค้นคุณก็ต้องรับผิดชอบ ในสิ่งที่พยายามที่จะอ้างหลักฐานนี้เพื่อไปดำเนินคดีกับคนนั้นคนนี้จนเขาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม แต่กลับ ย้อนมากับไม่มีหมายค้นเนี่ย อะไรจะเกิดขึ้นโอเคครับนะในประเด็นนี้นะครับก็ พูดคุยประมาณนี้นะครับนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับ